สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Euro Truck Simulator สอง ทุกท่าน เอ้ย ทุกท่าน <laughs> เราอยู่ในเกม Euro Truck Simulator สอง นะครับเราจะวิ่งผ่านอะไรตอนนี้ ตอนผมพูดนะฮะ ก็นะครับวันนี้ผมมีรถเอ่อสแกน เอ้ย ไม่ใช่สแกนเนียดิ <laughs> ผมมีรถนะครับ Renault นะฮะ Renault Truck นะครับ เป็น Renault รุ่น รุ่นเก่าเนาะ รุ่นเก่า แต่ว่าแต่งนะครับ เป็นสไตล์บราซิลนะครับ เอาล้อขึ้นได้นะฮะ นี่ สวยมากนะครับ หน้าเตี้ยนะครับ หน้าเตี้ยตูดยกนะฮะ ตามสไตล์บราซิลนะครับ วันนี้ถังน้ำมันนะครับ โครเมียมนะฮะ ตามคอนเซปต์นะครับ แล้วก็เสาอากาศ สี่ ตัวนะครับ เหมือนเดิมนะครับ มีไฟฉุกเฉินมาให้นะครับ ไฟฉุกเฉินนะครับ ตรงกระจกตรงนี้นะครับ มีสีม่วง สีเขียว สีแดง สีน้ำเงินนะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะนะ แล้วก็ไฟตัดหมอกตรงนี้สีฟ้านะฮะ เป็นอะไรที่แปลกและแหวกแนวนะครับ ผมก็เลย เอ๊ะ รถคันนี้ยังไม่ใช่รถคันนี้เนี่ยนะ มันเป็นแบรนด์นี้ผมไม่ค่อยเอามาลงนะครับ เป็น Renault เนี่ยนะครับ ไม่ค่อยเอามาลงเนาะ เครื่องยนต์มีตั้งแต่ สามแปดศูนย์ ถึง หกแปดศูนย์ หรือเปล่า น่าจะ น่าจะนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ ก็ในคลิปผมมีแต่งให้ดูนะครับ แล้วก็มีบังฝุ่นนะครับ ข้างหลังตรงนี้มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบด้วยกันนะครับ มอดล้อวันนี้ผมใช้เป็น อ่า แอล เอส Wheel Pack นะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ไปดูภายในกันสักนิดนึงนะฮะ ภายในก็ สวยงามนะครับ สวยงามเลย มันเขาไม่ได้แต่งภายในอะไรมาให้เยอะแยะนะครับ ก็ผมใส่แค่ อ่า อ่า มันมี ดี แอล ซี ตกแต่งภายในนะครับ ก็ถ้าใครใส่ Seed Mega Pack เนี่ยก็จะแต่งได้เยอะนะภายในเนาะ ก็ Seed Mega Pack ก็ไปไปหาดูในช่องผมน่าจะมีนะครับ ชุดตกแต่งภายในนะครับ อ่า กระจกนะฮะ ใช้งานได้คันนี้ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ นี่ เอาขึ้นเอาลงได้นะครับ ปกตินะครับ อ่า ชุดฟงชุดไฟใช้ได้หมดนะครับ เสียงก็ใช้งานได้นะครับ ปกติเลยนะครับ เอาละฮะ ก็ไปดูกันเลยนะครับ ว่าวิธีการดาวน์โหลดนะครับ และลงและแต่งให้ดูนะครับ ในคลิปนี้ไปดูกันเลยนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ แล้วก็ไม่ง่าย <laughs> เออ ไม่ ไม่ ไม่ยากครับ ไม่ยากนะครับ ดูให้จบก็ลงได้นะครับ ปัง โอเค ไปเลย let's go เอาละครับ คุณผู้ชมครับ วิธีดาวน์โหลดนะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ก็จะมีอยู่ สอง ลิงก์นะครับ พอเปิดขึ้นมาก็เป็น อ่า ลิงก์จาก Google Drive นะครับ ก็ ลิงก์แรกจะเป็นไฟล์ตัวรถเนาะ นี่มีปุ่มตรงนี้นะครับ กดดาวน์โหลดตรงนี้นะฮะ แล้วก็กดดาวน์โหลดเลย หกสิบ เมกะบิตนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งจะเป็น อ่า น่าจะเป็นมอดเสียงนะครับ มอดเสียงเนาะ ก็ปุ่มเดิมนะฮะ อ่ะ โอเค เด้งมาละ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สองไฟล์นะครับ show in folder นะฮะ นี่ ได้มาแล้วทั้งสองไฟล์เลยนะครับ เป็น .scs อีกอันนึงเป็น .chip ผมไม่รู้ว่าจะแก้ไขได้หรือเปล่าอันนี้ น่าจะไม่รู้เนาะ ผมไม่แก้ไขหรอกนะครับ ก็เออ ถ้าใครอยากแก้ไขไฟลงไฟเลี้ยวก็ลองไปทำดูนะครับ แต่ผมไม่แก้ดีกว่า ผมจะเอาแบบเดิมๆนะครับ ลงให้ดูนะครับ ทีนี้ไปตรงโฟลเดอร์ mod ครับผม แล้วก็ไปตรง Euro Truck ครับ ไปตรง mod ครับผม อันนี้เป็นไฟล์ chip ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ .chip .chip กับ .scs นะครับ move to เลยครับผม เรียบร้อยฮะ แค่นี้ครับผม เข้าเกมได้เลยครับ ทีนี้พอเราเข้าเกมเสร็จนะครับ ก็ เข้ามาตรง mod manager นะฮะ มีอาการหน่วงนิดนึงนะครับ ก็สองไฟล์นี้เลยนะครับ นี่ สองตัวนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็น mod เสียงของเขาหรือเปล่า เสียงเครื่องยนต์หรือเปล่านะครับ ผมไม่แน่ใจเนาะ ใส่เข้าไปเลยนะครับ สองตัว โอเค ทีนี้ก็เข้าเกมได้เลยครับ อ่ะ ทีนี้ไปตรง Truck Dealer ครับผม อืม ดูเหมือนว่าเขาจะไม่มี อ่า ตัวนี้มาให้นะครับ อะไรล่ะ อ่า Mod Dealer นะครับ Mod Dealer ตรงนี้นะครับ มัน มันไม่ขึ้นนะครับ เรานะครับจะต้องไปปลดล็อกช็อป อ่า Reniel นะครับ ปลดล็อกช็อป Reniel ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปปลดล็อกช็อป Reniel ก่อนนะครับผม ผมไม่รู้ว่าอยู่เมืองไหนเหมือนกันเนี่ยนะครับ โอเคเนาะ สักครู่ สักครู่นะครับ เอาล่ะคุณผู้ชม เราก็หาใน map นะครับ หาที่มันมี เครื่องหมายอะไรเอ่ยอย่างนี้นะครับ แล้วก็ขับมานะฮะ ขับมา ขับมาเปิดนะครับ เปิดช็อปนี่ ตอนแรกมันจะเป็นเครื่องหมายอะไรเอ่ยอย่างนี้นะครับ แล้วก็เพราะว่า อ่า ช็อป เรเนียลนะฮะ เรเนียลทังเนี่ย มันยังไม่เปิดนะครับ เรเนียลทรัคเนี่ย นะฮะ ก็ขับมานะครับ นี่ให้มันเปิดอย่างนี้นะฮะ โอเค แล้วผมยกเลิก job นี้ไปนะครับ cancel job ไป อ่ะ ทีนี้เราก็เข้าไปซื้อรถได้ละนะครับ เพราะว่าเราขับไปเปิด shop ละ ผมขับไปเปิดหลายเมืองมากกว่าจะเจอเนี่ย เออ กว่าจะเจอนะ ถ้าเป็น map ใหญ่ก็ปวดหัวหน่อยนะ <laughs> อ่ะ ทีนี้เปิด shop เรียบร้อยละ เข้าไปเข้าไปซื้อได้นะครับ นี่รุ่น Renault นะฮะ Renault น่าจะเป็นรุ่น อ่า พรีเมียมเนาะ พรีเมียมรุ่นแรกนะครับ แล้วก็มันจะมี Renault T T Slip Slipper อะไร มันมีหลายรุ่นนะครับ Renault เนี่ยนะฮะ Renault Renault เลย <laughs> อ่านว่าอย่างนี้หรือเปล่านะครับ ยี่ห้อนี้ แบรนด์นี้ผมไม่ค่อยรู้จักนะครับ แต่ว่ามันเป็นแบรนด์ที่ทำรถแข่งเนาะ เอ่อ รถ อ่า Renault เนี่ยนะฮะ วันนี้เป็นสไตล์บราซิลนะครับ อ่ะ ไปดูมันแต่งอะไรได้บ้าง อันนี้มีหัวเตี้ยหัวสูงนะครับ ชุดช่วงล่างก็มีเยอะเลยนะครับ หกสอง หกสี่ เอ้ย หกสอง สี่สอง แล้วก็ หกสอง แบบยกนะครับ แบบยกอย่างนี้ก็มีนะครับ หกสี่ ก็มี อืม ผมเอาแบบนี้แล้วกันนะครับ แบบยกขึ้นมาอย่างนี้ เครื่องยนต์ครับ มีตั้งแต่ สามแปดศูนย์ ถึง หกแปดศูนย์ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่เป็นสุดเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวถ้าเสียงมันไม่นี่ก็เรามาใส่เครื่องเดิมก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเอาทีหลังได้นะครับ อ่ะ เกียร์ครับผม มีหก สิบสอง สิบหก นะครับ ตามใจชอบ ผมเอาเกียร์เดิมแล้วกัน <laughs> ภายในครับ มาดูภายในครับผม อืม แทบไม่ต่างกันนะ ต่างกันตรงกระจกหรือเปล่า นิดนึงนะฮะ นิดนึง มาดูชุดสีด้วยฮะ ชุดสี มันไม่มีอะไรเยอะเลยเนาะ มีแต่ skin ที่เขา อันนี้เหมือนจะมีอยู่ละนะครับ เอาเป็น Custom Metallic แล้วกันนะครับ วันนี้ขอเป็นสีออกเขียวๆหน่อยนะฮะ สดชื่นนิดนึง ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เงาสีขาวเหรอ โอเค ประมาณนี้นะฮะ อ่ะ มาดูแต่งอะไรได้บ้างครับ อืม ด้านล่างตรงนี้ ว้าว มีอันเดียว ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ก็อันนี้เป็นเดิมๆหมดเลยนะเนี่ย ไม่เกี่ยวกับมอดเลย โอเค เป็นปิ้นแล้วกันนะครับ อันนี้เสาอากาศครับผม ตามคอนเซปต์ครับ <laughs> อันนี้ไฟทะเบียน อันนี้น่าจะเป็นไฟฉุกเฉินนะ ว้าว สีแดง สีฟ้า สีม่วง สีเขียว เอาสีเขียวดีกว่า ฝั่งนี้เอาสีม่วง โอเค คนละสีกันเลย อันนี้น่าจะเป็นสติกเกอร์นะฮะ เอาเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับ Playboy <laughs> กระจก อืม ไม่ใส่ดีกว่าเนาะ บาร์ตรงนี้ล่ะ มันสวยเหมือนกันนะ อันนี้ใส่ตุ๊กตาครับผม อันนี้ ดี แอล ซี นะฮะ ตุ๊กตาตัวนี้เป็น ดี แอล ซี เนาะ ประมาณนี้ละกัน แล้วก็ตรงนี้ แตรนะฮะ อันนี้น่าจะเป็น อ๋อ ไม่เอานะ มันดูสูงไป มันดูอันนี้ไป เอาปิ้นนี่แหละสวยตรงนี้ น่าจะหมดแล้วนะคุณผู้ชม ตรงนี้เอาเป็นโคมครับผม ด้านหลังตรงนี้น่าจะเป็นเสาอากาศนะ ชึบ มาเรียบร้อย หมุนมาตรงนี้นิดนึง อันนี้น่าจะเป็นถังน้ำมันหรือเปล่า นั่นไง ตามสไตล์เลย สวยอะ อืม เอาเป็นแบบนี้ก็ได้นะ แบบนี้ก็ดูแบบ อันนี้ดี ไม่คุ้น <laughs> ไม่คุ้นตา อ่ะ ตรงนี้น่าจะเป็นถังน้ำมันอีกนะฮะ โครเมียม อืม ถังแบบสีดำ ถังแบบกลม ผมเอาเป็นโครเมียมละกันนะครับ แต่ว่าแบบเหลี่ยมนี่มันดูยังไงอะ เอาแบบกลมแล้วกันเนาะ แบบกลมมันดูเป็น มันดูเท่ดี แบบกลมมันดูเท่ดี ตรงนี้น่าจะเป็นครอบล้อหรือเปล่านะฮะ ไม่ใส่ครับ อ่า อันนี้บางโคลน บางโคลน อันนี้น่าจะเป็นบางฝุ่นนะครับ ว้าว อืม เยอะเหมือนกันนะฮะ ผมเอาเป็นอันนี้แล้วกันเนาะ มาดูล้อหน่อยฮะคุณผู้ชม ล้อนี่ อืม ตัวรถเขาให้มาหรือเปล่า เหมือนจะไม่ให้มานะ ตัวรถไม่มีนะครับ ผมใส่เป็น แอล เอส Wheel Pack เหมือนเดิมนะครับ อืม แบบนี้แล้วกัน เปลี่ยนดีกว่านะครับ วันนี้เปลี่ยน เปลี่ยนสไตล์นิดนึง เอาเป็นแบบนี้ โอเค สีแดง โอเค ประมาณนี้ น็อตยาว แกนเนีย เดี๋ยว เปลี่ยนสีด้วย ตรงนี้เปลี่ยนสีด้วย อ่า น็อตยาวตรงนี้สแกนเนียล่างสุดเลย สีแดง หมดละ รอบน็อตไม่ใส่ครับวันนี้ ยางเอาเป็น อ่า มิชลินนี่เป็นยางเป็น ดี แอล ซี เนาะ ชึบ โอเค ประมาณนี้ อ่า ล้อหน้ามั้งฮะ โอเค สีแดง น็อตยาว โอเค ตรงกลางเป็น แกนเนีย สีแดง เยี่ยม ครอบน็อตไม่ใส่ ยางมิชลิน เอาเบอร์ห้าสิบแล้วกันเนาะ โอเค ประมาณนี้ โอ้ หล่อ หล่อมากเลย ไปดูภายในสักนิดหนึ่งนะฮะ คุณผู้ชม ภายในครับผม พวงมาลัยแต่งได้หรือเปล่า อ่า แต่งได้นะ แต่ว่า ใส่ที่จับได้ไหม เออ ได้ได้ อันนี้เสาอากาศ อันนี้ อันนี้น่าจะเป็น ถ้าใครไม่มี ดี แอล ซี ภายในก็มันจะไม่ขึ้นนะครับ ตรงนี้ อ๋อ น่าจะเป็นไฟเนาะ นี่น่าจะเป็นสติกเกอร์ ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ก็ ดี แอล ซี ตกแต่งภายในเหมือนเดิมนะฮะ โอเค ผมใส่ประมาณนี้แหละนะครับ ไม่ใส่เยอะ ที่ห้อยกระจก นี่ก็เป็นผ้าม่านเนาะ นี่ก็ ดี แอล ซี ภายใน อืม ถ้าใครไม่มี ดี แอล ซี ภายในใช้ อ่า Sys Mega Pack ก็ได้นะครับ ที่เป็นมอดตกแต่งภายใน น่าจะขึ้นเหมือนกันนะฮะ อืม น่าจะหมดแล้วเนาะ หรือว่ายัง ตรงนี้อีก อันนี้น่าจะเป็น ดี แอล ซี ภายในหมดเลย โอเค ประมาณนี้ หมดแล้วฮะ คุณผู้ชม ไป เราซื้อกันเลยนะครับ ไปซื้อกันเลย กดซื้อดู เยี่ยม วันนี้มันขับให้เลยเหรอ เอาลองสตาร์ทดูฮะ โอ้ ใช้งานได้เสียง โอ้โห เสียงอย่างหล่อครับ ปัง โอ้โห หล่อมากเลย ถูกใจมาก ว้าว <laughs> ชอบอะชอบ ชอบเสียงตอนเทอร์โบตอนเทอร์โบตัดอะ อ่าเปิดไฟหน่อย โอเคกดตัว โอ หน่อย ว้าว รอรอรอ เอาล้อขึ้นหน่อยเอาล้อขึ้นหน่อยกดตัว U นะฮะกดตัว U นะถ้าใครใช้หกคูณสอง ช่วงล่างครับ นี่ โอ้โหรออะไรเบอร์นี้ ไฟฉุกเฉิน ว้าว อ่าไฟในตุ๊กตาก็มาตั้งตรงนี้นะครับ นี่ โอเคขึ้นละ ปัดน้ำฝนหน่อย โอเคใช้งานได้นะครับ สวยเลยคันนี้สวยมากนะฮะ แล้วก็เสียงก็หล่อมากโอเคเนาะ รถคันนี้ก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับคุณผู้ชมก็เอาไปลากได้สบายเลยนะครับวิ่งงานได้สบายนะครับ โอ้สวยมากถังน้ำมันถังถังน้ำมงถังน้ำมันสวยมากเลยอะนะฮะ ตามสไตล์บราซิลเลยนะครับหน้าเตี้ยตูดยกโอ้โห ตามคอนเซปต์นะฮะโอเคสำหรับ คลิปนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าหากว่าเสียงไมค์มันบางครั้งมันเบาไปบางครั้งมันมีเสียงไก่เสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมมีรถสวยๆเจ๋งๆเสียงหล่อๆนะฮะก็จะมาลงอีกนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดมอดรถสวยๆแบบนี้อีกนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ
ปัง